เอาละครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ คลิปนี้เราก็มาอยู่ในเกม Diablo Immortal เหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ลุงจะมาบอกวิธีการหาเฉดนะครับ ซึ่ง เฉดเนี่ยจะมีอยู่2สีใช่ไหมณตอนนี้นะครับ ก็คือเฉดตัวนี้นะครับ สีออกเขียวๆฟ้าๆตัวนี้นะครับ แล้วก็ Legendary Shade นั่นเองนะครับ ก็จะมีวิธีหาอยู่วิธีไหนบ้าง เดี๋ยวลุงจะพาไปดูนั่นเองนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะเติมเกม Diablo Immortal Sword of Legend Mobile Ni no Kuni Cross World Apex Legends Mobile โต้หลัวต้าลู่สัปรยุทธ์วิญญาจารย์ YS6 Mobile รวมไปถึงเกมอื่นๆอีกมากมาย อาทิเช่น Free Fire 7 Night 2 ROV Ragnarok M Eternal Love Ragnarok X Next Generation PUBG Mobile รวมไปถึงเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะเติมเกมไหนแล้วก็ลุงขอแนะนำเจ๊น้ำการค้านะครับ เปิดบริการมาแล้วมากกว่า 5 ปี เติมถูกเติมไว เติมปลอดภัยแน่นอนต้องเจ๊น้ำการค้านะครับ และที่สำคัญเจ๊น้ำการค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจแล้วก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างคลิปของลุงได้เลยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาดูกันดีกว่านะครับ ว่าเราจะหาเฉดได้จากไหนนะครับ อย่างแรกเลยเฉดที่จะหาได้ง่าย ๆที่สุดนะครับ ก็จะเป็นเฉดสีเขียว สีเขียวเขาเรียกว่าเขียว อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละลุงลืมไปแล้วว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับ มันจะเป็นสีนี้เนาะตัวนี้นะครับ มันจะหาง่ายที่สุดแล้วนะครับ วิธีหาวิธีแรกนะครับ ก็จะเป็นของรางวัลใน Elder Rift นั่นเองนะครับ เมื่อเรากดมาที่ Elder Rift ของแต่ละวันนะครับ ในวันแรกจากที่เขารีอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะรีเวลาเรียบร้อยแล้ว เรากดเข้ามาเลยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย เราจะได้ Daily Reward นะครับ1เม็ดเลยนะครับ แล้วก็กดรับได้ทันทีเลยนะครับ ตอนนี้ลุงก็มีเป็น2เม็ดแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เยอะกว่านี้นะครับ เรามาดูวิธีที่ 2 กันนะครับ วิธีที่2นะครับ เราจะต้องไปซื้อกับ NPC นะครับ ซึ่ง NPC ตัวนี้นะครับ เราอยู่เมืองตรงนี้ใช่ไหมกดมาที่แผนที่ได้เลยนะครับ สังเกต ตรงถุงนะครับ ตรงนี้แล้วก็จะมีเหรียญรูปดาบไขว้อยู่ทางขวานะครับ ถุงสีน้ำตาลตรงนี้นะครับ ให้เรากดมาได้เลยนะครับ แล้วเข้านำทางมาได้เลยนะครับ นี่ระบบก็จะพาเราไปเองนะครับเมื่อเรามาถึงแล้วนะครับ ระบบก็จะพาเราวิ่งมานะครับNPC ตัวนี้นะครับลุงไม่แน่ใจว่าชื่อเขาอ่านว่าอะไรแน่เนาะ His หรือว่า Hill นั่นเองนะครับ His Trader หรือว่า Hill Trader เนาะก็กดเข้ามาเลยนะครับ
Your reputation precedes you, friend.
นี่เข้ามาคำว่า Shop นั่นเองนะครับ เราสามารถนะครับซื้อได้นะครับ ตรงนี้นะหน้านี้นะครับ เราสามารถซื้อได้2วัน2ชิ้นต่อวันนั่นเองนะครับ ชิ้นละ 300 นั่นเองนะครับ ในส่วนนี้นะตอนนี้ลุงมีอยู่ไม่พอนะครับ เพราะว่าลุงยังไม่ได้ทำ quest ประจำวันเพื่อจะได้เจ้าเหรียญฮิวตัวนี้มานั่นเองนะครับ ยังไม่ได้เพิ่มมาเนาะลุงก็เลยยังซื้อไม่ได้นะครับ ซึ่งลุงพามาแนะนำก่อนนั่นเองนะครับ แล้วรวมถึงนะครับ นอกจากเฉดธรรมดาแล้วเนาะเรายังมี Legendary Shade ด้วยนะครับ ซึ่งจะจำกัดให้เราซื้อเนี่ย เดือนหนึ่งนะครับ 1 เม็ดเท่านั้นนะครับ ในราคา 1,600 ฮิวนั่นเองนะครับ นี่เห็นไหมลุงซื้อไปแล้วของเดือนนี้นะครับ นี่ก็มีอยู่ตรงนี้นะครับ และที่สำคัญนะครับ หน้าต่อมาหลังจากที่เราซื้อเฉดตรงนี้แล้วใช่ไหมให้เรามาดูที่ limited time นะครับ อันที่ 3 นะเขาจะมีเฉดให้เราซื้ออีกนะครับ นี่อีก 1 เม็ดนะครับ ในราคา 300 เหมือนกัน เท่ากับว่าพ่อค้าคนนี้เขาจะขายเฉดให้เรา 3 เม็ดต่อวันนั่นเองนะครับ ในส่วนนี้แล้วก็จะมีไอเทมอื่นๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากได้ไอเทมอะไรก็มาดูเอานะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้
Be the good this world desperately needs.
ส่วนวิธีต่อมาเป็นวิธีที่ 3 นะครับ ที่เราจะได้นะครับ ให้มาดูที่ Battle Pass นะท่านผู้ชม เนี่ยให้เรามาดู Battle Pass นะครับ จะมีของรางวัล Battle Pass นะครับ กดมาที่หัวกะโหลกตรงนี้เลยสีขาวๆทางด้านขวามือนะครับ ของรางวัลนะครับที่เราจะได้ก็จะมีเจ้าเฉดตัวนี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำ Battle Pass ถึงเลเวลที่เขากำหนดแล้วนะครับ อย่างเช่นเลเวล5นี้เราก็จะได้ใช่ไหมอ่ะได้เรื่อยๆนะครับ ได้ 3 เม็ดเลยนะที่เลเวล5ของ Battle Pass นะครับ ไล่ลงไปเรื่อยๆนะครับ ไล่ไปไล่ไปนะครับ ที่เลเวล12 เราก็จะได้อีก 1 เม็ดนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ที่เลเวล18 เราก็จะได้อีก 1 เม็ดตัวนี้นะครับ นี่รวมไปถึงที่เลเวล20 นะครับ เราจะได้ Legendary Shade ด้วยนะครับ นี่อีก 1 เม็ดด้วยเหมือนกันสำหรับ Battle Pass Level 20 นะครับ 22 ก็มีนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆเลย ยาวเลยนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ก็มี 25 นะครับ 28 ก็มีเหมือนกันนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ แล้วส่วนอีกวิธีหนึ่งที่เราจะได้ Legendary Shade นะครับ ให้เรามาดูที่ Dark Clan นะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าน่าจะเป็นคนที่เข้า Shadow ก่อนนะครับ นี่เนาะเข้ามาที่ Shadow ตรงนี้นะครับ ของรางวัลเขาจะมีอยู่นะครับ นี่จะเป็น Dark Clan หรือว่า Shadow War นั่นเองนะครับ อันนี้น่าจะเป็นสงครามแคลนเนาะถ้าลุงเข้าใจไม่ผิดเพราะว่าลุงก็เพิ่งเข้ามาเหมือนกันยังไม่ได้ลงสงครามอะไรเลย ก็เลยยังไม่ได้ของรางวัลตรงนี้นะครับ ซึ่งของรางวัลเขาก็จะมีบอกอยู่ว่าได้ตรงนี้นะครับ Legendary Shade นั่นเองนะครับ รวมไปถึงกุญแจแล้วก็กล่องนะครับ ประมาณนี้ด้วยนะครับ ในส่วนนี้นะ เอาละครับ คลิปนี้ลุงก็พามาหาเจ้าเฉดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Legendary Shade หรือว่าเฉดแบบธรรมดานั่นเองนะครับ เอาไว้ลง Elder Rift กันนะครับ จะได้บวกเพิ่มของรางวัลนั่นเองนะครับ ในส่วนนี้วิธีหานะตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณนี้เนาะสำหรับสายฟรีนั่นเองนะครับ ในการหาเฉดต่างๆ ไม่ว่า Legendary หรือว่าเฉดแบบธรรมดานั่นเองนะครับ ในส่วนนี้ เมื่อเรามีเฉดแล้วเราก็สามารถเลือกใส่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามี Legendary Shade นะครับนี่ซึ่งเป็นสีม่วงใช่ไหมนี่ผลที่ได้คือเราจะมีโอกาสสุ่มนะครับ Legendary Gem ด้วยนะครับ gem ตัวเนี้ยนะครับเรามีโอกาสได้แบบสุ่มนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเฉดธรรมดานะครับ เป็นเฉดแบบธรรมดา Add เข้าไป เขาจะเพิ่มปริมาณ drop rune นะครับ แล้วก็ผงเวทตัวนี้นะครับ นี่ถ้าเกิดว่าเรามีหลาย ๆ อันนะครับ นี่เห็นไหมปริมาณเพิ่มแล้วประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเราไม่ใส่นะครับ เราก็มีโอกาสที่จะได้ EXP กับไอเทมต่างๆ แล้วก็ผงเวทด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีใส่มันก็ดีไงท่านผู้ชมเห็นไหมมันจะได้ rune ตัวนี้เพิ่มเข้ามา เอาไป craft นะครับ เอาไป craft gem นั่นเองนะครับ โอเค คลิปนี้ลงไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ถ้าเกิดว่ามีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ บ๊ายบาย